เอาละคนดูวันนี้มาอยู่ใน map เหมือนเดิมไม่ใช่ The Exit สิบอีกแล้วไม่ใช่เพิ่งครั้งแรกไปเข้าเลยดีกว่าสี่คน มานี่เลยเข้ามา โอ้ เปิดได้ไหม E
อ๋อนี่นี่นี่มีมีประตูตรงนี้นี่
ประตูฝั่งนี้อ่ะเปิดได้ไหมไม่ได้อ่ะ
เปิดไม่ได้ต้องหาอะไรมาเปิด
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
และฝั่งเนี้ย
เอ้ยนี่ไงเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
ได้แล้ว
เอ้ยเอ้ยเราเราเราช่วยกันสังเกตด้วยนะอ๋อนี่ไงดูด้วยมีอะไรผิดปกติ
โอเค แป๊บเดี๋ยวจำก่อน
ไม่ไม่
อ่า ปกติปะวะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Wait for play
เดี๋ยวนะอย่าอย่าพึ่ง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 
ปกติปกติปกติ
ปกติโอเค
เปิดไปเลย
อ่ะ ไปไม่ได้
อ้าวต้องกลับหลังเหรอ อ๋ออ้าวอ้าว
อ้าวอ้าว
โว้ว มาทางนี้สี่คนเหรอ
ได้ได้
อ๋อมากดให้ครบสี่คนฝั่งเนี้ยมากดมากดให้ครบสี่คน โอเค แล้วก็ไปทางไหนต่อ หนึ่งสองสามแล้วเนี่ยอ้าวอีกคนนึงอ่ะ
เอากดกดอันนี้มันให้ครบกดอันนี้ให้ครบใครยังไม่กดตรงเนี้ย กดกันให้ครบ
เนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย
กดละอ่ะ
อ้าว
โอเค
ไป
เอ้ยจำด้วยนะ
มันจะมีอีกา อีกาเฟรม
มีการรูปภาพเหมือนเดิม
การรูปภาพอัศวินอ่าฮะ
ใช่ Wait for player
เฮ้ยเราเรามาเล่นดอ
น่าน่าจะนี่แหละ น่าจะปกติไปงั้นเราเปิดต่อได้ไหม
ติดปกติ ทุกคนทุกคน
สี่คนสี่คนอีกอีกสองอีกสองไป มันจะมีวันจบไหมเนี่ยอ๋อมีสิบด่าน
อีกาลูกว่า
ดูเหมือนว่า
เดี๋ยวไอไอไอหนุ่มไอหนุ่มนี่
ทำไมอ่ะ
เนี่ยดูเหมือนว่าเราจะไอ้นั่นนะ เราวนกลับมาที่เดิมที่เดิมไปแหละ
เอ้ย นี่มันเดอะเดอะเอ้ยไม่ใช่นี่มัน อะบิโลโฟเบียนี่
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ย เออกูว่าตั้งแต่เข็มนาฬิกาแล้วไป
ไป
เอ้าเข็มนาฬิกาก็ปกติดิ
แล้วก็เริ่มใหม่
เอ่อ อะไรไม่ปกติอ่ะ
อันนี้
กูว่านี้นะกูว่าปกตินะไปกันต่อดิ
ไป
ถ้าประตูมันปิดทั้งสองข้างพวกเราเริ่มใหม่หมดเลยนะ
กดเออไป อ่าตอนนี้ด่านสี่แล้วเนี่ย ยูเกิน ยูเกิน เอ่อด่านนี้ เหมือนก็ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ไม่ปกติตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ปกติกลับกลับ
นะ
กลับ
เอ้า มันก็เป็นเหมือนเดิมอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
กลับกลับ ไม่ไม่ไอไอไม้เนี่ยไอไม้ตรงเนี้ย
เออเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหรอ
เออ
เริ่มเริ่มด่านศูนย์
อ่าอ่า สุดยอดเลย
มึงดูดิดูดิ
<laughs> เฮ้ยนี่ปกติ
เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวไม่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 นะไม่นะไม่นะ
อะไรอะ
โทรศัพท์หายไปไหนน้องโทรศัพท์หายไปไหน
เออโทรศัพท์หาย
โทรศัพท์อะไรอะ
โทรศัพท์ที่มันตั้งไว้ตรงเนี้ย
โอเคงั้นเราไป
กลับเลยน้องกลับเลย
มากดมากดให้ครบสี่คน
ก็อย่าบังดิเฮ้ยสถาปนา
ไป
เออ
อาด่านศูนย์
ฮะ ไหนมันมันมันดูด่านตรงไหน
ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นตรงนี้ปะ
ไหนอ่ะไม่เห็นมีเขียนศูนย์เลย
โทรศัพท์
ข้างอ่ะอีกข้างนึงว่ะ
ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นอันนี้ไหมเนี่ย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 
เนี่ยเราคือ
อ๋อไม่เห็นอ่ะ
อุ๊ยหงุดหงิดว่ะทำยังไงวะ บีบคอตัวเองตายแม่งไอ้เหี้ย
แทนพี่
เดี๋ยวนะถูกถูกต้องไปด้านหน้าหรือว่าไปด้านหลังวะ
ถูกต้องไปด้านด้านหน้า
งั้นเราไปทางนี้เลย
ถ้าผิดก็กลับที่เดิมด้านหลัง
อ้าวศูนย์อีกแล้ว
ไม่ใช่มันก็มาด่านนี้ก่อนดิพี่
ไปถาม
สามสาม
อ๋อฮะ
เอ้ยเอ้ยไอ้ไม่ปกติไม่ปกติไม่มีหัวไม่มีหัว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทียนเทียนเทียน
ไม่ปกติไม่ปกติ
อัศวิน
แหม
อัศวินหาย
ไม่ปกติ
หัวหายเลย
อัศวินหัวหาย สีแล้ว
ไปไป อันนี้
ดูเทียนด้วยดูเทียนด้วยโอ้โอ
เอ้ยไม่ปกติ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 
้
ไฟไม่ติดไฟไฟไม่ติด
ทำไม
ไฟดับไฟดับ
ไฟไม่ติด
เอ้าไฟดับก็เดินหน้าดิพี่รออะไรอ่ะ
เอ้ยวันนี้ตาตานี้มาสุดว่ะ ห้าแล้ว
ห้าแล้ว อีกห้าด่านเนี่ยน้อง
เอ้ยตรงนี้มีไฟ
เฮ้ยเฮ้ย
มีเทียน
<laughs> นี่เลือดอะไรเนี่ยเลือดอะไรเนี่ยม่วงๆไม่ปกติแล้วไม่ปกติแล้ว
ฮะ เออไม่ปกติแล้วไปเลย
อิว
ไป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  โอ้
หก
go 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 go
ไป
โกโก้
ตรงนี้ปกติตรงนี้ปกติ
อ่าปกติดีตรงนี้อ่าโอเคปกติ
มีไฟบนนู้น
ตู้สวิน
ปกตินะ
กับหลัง
อ่าฮะ
กำลังกำลัง
กลับ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด ไปไปไป เอ้ยไม่ปกติไม่ปกติไม่ปกติ
ทำไม
ไม่ไม่มีไม่มีโทรศัพท์
เอาไปเลยเดินหน้าเลย
ไปเลย
ดิ ยกไปหน้า
อะไรไม่ปกติจะกลับทำไม
ไม่ปกติ
มึนและมึนและเรามึนและ
ไปแปดแปด
เดี๋ยวกูว่าได้ไปศูนย์นะกลับอ่ะ
แปด
อ่าฮะ
อ่ารู้สึกว่าปกติหรือเปล่าปกติตรงนี้ปกติ
ปกติดีอ่าฮะ
ตรงนี้มีเทียนหนึ่งอัน อันนี้สไปเดอร์แมน
เทียนสามเล่มโอเค
ไปไหมไปไหม
ครบ
ปกติ
ปกติ เฮ้ยเทียนเทียนมันมีเทียนเล่มไหนที่แบบว่าแบบ โอเค
ปกติใช่ไหม
ป่ะลอง
เก้าเก้าเก้าแล้ว
ด่านสุดท้ายแล้วด่านสุดท้ายแล้วด่านสุดท้ายแล้ว
เดินสุดท้ายแล้วเดินสุดท้ายเดินสุดท้าย เอ่อเทียนหนึ่งเทียนสาม
เอ้เทียนอยู่ข้างบนปะเทียนเคยมีอยู่ข้างบนปะ
สมุดดำ ข้างบนไหน
บนไหน
เนี่ยเนี่ยลองลองเดินออกมาตรงนี้ดิตรงเราอะแล้วก็มองไปที่ชั้นอะชั้นที่เรามอง
มอ ชั้นที่มองอยู่
ข้างบนอะข้างบนเห็นข้างบนปะ
มี มี
เออว่ะเออโอเคโอเค
ปกติ
งั้น
ปกติกลับเลยน้อง
เอาไงเอาไงถูกไหมจบยัง
จุไหมจุไหม
จบยัง จบยัง
ศูนย์น้องศูนย์เลย
อ้าว
<laughs> ศูนย์เลย
โอ้
เออ ไปต่อ
ป่ะเดินหน้าน้อง
ทำไมอ่ะปกติเหรอปกติเหรอ
โอเคเขา
แล้วกูเล่นกันอย่างนาน
โอ
โอ้ศูนย์เลยศูนย์
้ ปกติต้องไปหลังหรือเปล่า
เออปกติอะไปหลังแต่พวกกูเดินหน้านี่สถาปนามาดี
เออไม่ ครับ
ดูดูเขา
สำหรับหน้า
ว่า
โอ
เดี๋ยวไปเอง้
โอ้กูจะได้เล่นตอนไหนเนี่ยสถาปนายืนทำไม
ว่าเดี๋ยวไป
โอ้ สำหรับหน้า
เอ้ย
เอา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 
เอาเออแล้วเออแล้ว
เออเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออแล้ว
เออแล้ว
ดูเขายืน
เออแล้ว เอ้า
เอ้า หลุดเลย
โอเค งั้นเราเล่นเราเราเรารีบเล่นเลยดีกว่าไป
อืม
ปกติปกติ
ปกติกลับหลัง
ใช่เหรอ
อืมปกติ
อ่าอ่าเอาไปได้
เอาได้เด็ก
อืม
อ่าได้ได้ได้อ๋ออ๋อปกติ
เฉย
เอ้าเราได้เฉยเลย
ไปด้านหน้า
ดูให้ละเอียด ยิบยบเลย
ปกติปกติปกติไปหน้า
สวินกลับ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 
ปกติไปหน้ามันใช่ไง
ผิดปกติ
ด่านแรกไปหน้าด่าน สองสามไปหลัง
กลับเลย
อ่าลองดูลองดู
เชื่อผม
นี่อ่ะนี่อ่ะเชื่อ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 
ศูนย์เลยน้องศูนย์เลย
ผมว่าศูนย์ ไปหน้า
อันนี้อันนี้ปกติอันนี้ก็ต้องไปหน้าหน้าเลยดิ
เอ้าถ้าปกติต้องกลับหลังไม่ใช่เหรอ
ปกติ ปกติ
ก็ลองลองดูแล้วกันไปหน้าไปหน้าไปหน้า หนึ่ง
นี่อ่ะหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งโอเค
โอเคตรงนี้ปกติดีตรงนี้ปกติ
เอ่อปกติ
ใช่เหรอโอเคปกติ
ไป
เปิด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  ไปไปอ๋อ เอาละคนดูดูเหมือนว่าตอนนี้ กูไม่ไหวกันแล้วนะเหมือนว่ากู ก็ไปเรื่อยๆอ่ะเรื่อยๆแล้วมันก็ไม่ถูกสักทีอะบางทีถูกแล้วมันก็ผิด สิบห้องที่กูต้องเล่นเนี่ยแม่ง จากเก้าแม่งเหลือศูนย์ จากสี่แม่งเหลือศูนย์จากหนึ่งแม่งไปศูนย์จากศูนย์แม่งก็ไปศูนย์ได้อะ กูท้อเลยอะเหมือน
โคตรเจี๊ยเลยอะ
ตอนนี้พี่ๆน้องๆกูได้ออกกันไปแล้วรวมถึงสองคนแล้วพวกกูก็จะเป็นหนึ่งในนั้น เอาแล้วนะคนดูขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วนะ โชคดี